สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะฮะก็อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาดูในส่วนของอ่าอัปเดตไอเทมนะครับในส่วนของอ่า Cake Defense นะครับผมก็เป็นของสัปดาห์ที่สามเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวจะมีไอเทมอะไรใหม่ตามได้ในคลิปนี้ก่อนจะเริ่มก็ฝากกด like ติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองอิสลูดเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะให้ทุกคนครับเดินมาที่น้องแมวเลยนะครับ Cake Defense นะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวอธิบายกันเบื้องต้นก่อนนะครับ Cake Defense เนี่ยจะเป็นการลงดันนะครับสิบห้า wave นะฮะ สัปดาห์นึงเนี่ยจะเล่นได้แค่สี่รอบนะครับแล้วก็รอบนึงเนี่ยเสีย stamina ทั้งหมดหกสิบ stamina นะครับผมหกสิบนาทีนะ โอเคก็หลายๆคนน่าจะเคยเล่นกันแล้วนะครับ ของรางวัลครับก็ได้เป็นมัสเมลโล่กับสตรอเบอรี่มานะเอาไปแลกของรางวัลนะครับประจำสัปดาห์นะครับ อ่ะเรามาดูไอเทมที่จะแลกได้แล้วกันอันนี้ผมเข้าอ่าของ Memorial Fest มานะครับ เฮ้ยมีไปด้วยอ่ะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ไอเทมชิ้นแรกกันแล้วกันนะฮะ Earmuff นะใช้หนึ่งมัสเมลโล่นะ ประเภทศีรษะนะครับก็ต้านทานคำสาป สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ฝากคู่มือนะครับได้ เอ็ม เอ ที เค บวกหกแล้วครับแล้วก็ปลดล็อกได้ ด้วยยี่สิบสี่นะฮะราคาที่ สามแสน เองนะฮะ อันนี้ก็เหมาะไปปลดสมุดแล้วกันนะเพราะมันได้ เอ็ม เอ ที เค นะฮะสำหรับสายเวทนะครับ ไอเทมถัดไปเป็นอ่าแฮมสเตอร์ครับบัคเลอร์นะครับก็ได้ เอ จี บวกสองนะครับแล้วก็ Move Speed สองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ปลดล็อก ได้ เอ ที เค บวกสามฝากข้อมือได้เลือดสามสิบนะฮะ อันเนี้ยไม่สามารถซื้อขายได้นะครับก็ ถ้าใครอยากสะสมนะครับผมก็แนะนำให้มาปลดตัวนี้นะฮะเพราะไม่มีขายนะ ถัดไปเป็น Fish in Mouth นะฮะก็เป็นประเภทปากนะอันนี้เขาบอกว่าเมื่อฆ่ามอนสเตอร์เพศปลาได้เนี่ยจะสุ่มฟื้นฟูเลือดจำนวนหนึ่งนะขอบเขตการฟื้นฟูก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวละครนะครับ ฝากคู่มือได้เลือดสิบเก้านะเมื่อตีบวกหกได้ เอ็ม เอ ที เค บวกสองแล้วก็ Def อีกสองตีบวกแปดได้ เอ ที เค บวกหกนะครับปลดล็อกได้ M Def บวกสี่เลยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะสำหรับสายฟาร์มนะครับผม ราคาที่ สามจุดห้า เอ็ม นะฮะ ถัดไปเป็นไปนะฮะอันนี้หายากเหมือนกันนะฮะประเภทปากเต็งบวกสามนะครับแล้วก็ต้านทานท่าแมลง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราตีบวกสิบเนี่ยจะได้เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ ฝากคู่มือได้อ่า เอ ที เค บวกสิบถ้าเราตีบวกนะถ้าเกิดเราตีบวกหกเนี่ยจะได้ เอ็ม ที เค บวกสามเลือดอีกสามสิบตีบวกแปดได้ เอ ที เค บวกหก เอ็ม เดฟ บวกสามปลดล็อกได้ เอ ที เค สิบสองเลยนะฮะถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับสาย เอ ที เค ครับสายโจมตีกายภาพนะก็ แนะนำให้มาปลดล็อกในตัวไพรนะครับราคาที่ สองจุดสาม เอ็ม เรามาดูในการ์ดกันบ้างนะฮะ การ์ดกันบ้างเอ่ย การ์ดที่ผมเห็นเนี่ยจะมีการ์ดอ่า Tomb Zombie card นะฮะสองใบ อีกใบหนึ่งเป็น Geographer card นะครับ เรามาดูการ์ดผีกันบ้างอ่ะ อันนี้ได้ อ่าส่วนโล่ถุงมือนะฮะ ได้ def บวกสอง M def บวกสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ def สิบ M def สิบนะ ฝากคู่มือได้เลือดสามสิบหกปลดล็อกได้ M def บวกสามราคาที่ สามแสนนี้เหมาะสำหรับสายแท้งนะ เอาไปใส่โล่ถุงมือกันได้นะ สองมัดเป็นโล่เอง อีกอันนึงเป็นอ่าการ์ดดอกไม้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับอาชีพ Alcho นะฮะ เมื่อสวมใส่แล้วคุณจะได้ damage ที่ลดลงครับจากด้าน demon กับ undead ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ฝากคู่มือได้ M def บวกสี่จุดห้าอ่าปลดล็อกได้เลือดหกสิบ ราคาที่ หก เอ็ม เลยนะ เออ ก็ดีเหมือนกัน ก็ในตรงนี้ผมก็แนะนำครับให้คุณปลดล็อกอ่า Hamster Buckler ก็ได้นะ เพราะว่า อ่ามันไม่มีขายส่วนไปเนี่ย อ่าก็ถือว่าใช้ อ่า พวกเพิ่ม เอ ที เค ได้ดีเหมือนกันนะ การ์ดก็เป็นการ์ดดอกไม้แล้วกันนะ อ่าเรามาดูในส่วนของอ่าเซิร์ฟ Eternal Love กันบ้างนะฮะ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่เซิร์ฟ Eternal Love นะ อ่ามี Luna Clip ด้วยนะครับผม อ่ะโอเค เรามาดูที่ไอเทมแรกกัน เป็น Annoy Mask นะครับผมเพเวน่านะครับอ่าลดความเสียหายธาตุ Devilman สิบเปอร์เซ็นต์นะ ฝากคู่มือได้เลือดสิบนะครับ ตีบวกหกได้ def บวกสองตีบวกแปดได้ เอ ที เค บวกสอง M def บวกหนึ่งปลดล็อกได้ เอ ที เค บวกสามนะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับปลดสมุดนะฮะเพราะมันได้ เอ ที เค นะครับ ปลดสมุดดีกว่าตรงนี้ก็ต่อไปเป็น Honey Jar นะครับ ก็ประเภทศีรษะได้ เอส พี หนึ่งร้อย แล้วก็ฟื้นฟู เอส พี บวกหนึ่งนะฮะฝากคู่มือได้ เอ ที เค บวกสามตีบวกได้ เอ็ม ที เค บวกหนึ่งจุดห้า นะครับ ตีบวกแปดได้ เอ ที เค บวกสอง แล้วก็เรียกยี่สิบปลดล็อกได้เลือดอีก สามสิบ ราคาที่ หนึ่ง เอ็ม นะฮะ อันนี้ผมก็แนะนำให้ไปปลดเอา เอ ที เค แล้วกันนะฮะ น่าจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดทำได้นะครับ ถัดไปนะฮะก็เป็น Luna Cliff นะครับ โอ้วันนี้นอนนิยมนะครับ อ่านี้ได้ เอ ที เค บวก เอ็ม เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตีเร็วครับ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ฝากคู่มือได้เลือดสามสิบ M ได้บวกสองนะครับ ตีบวกหกได้ def บวกสอง M ได้บวกสอง ตีบวกแปดได้ เอ ที เค บวกสี่เลือดสี่สิบปลดล็อกได้ เอ็ม ที เค บวกสามเลือดสามสิบนะ อันเนี้ยราคาแพงนะฮะสำหรับอ่าเซิร์ฟเวอร์ Eternal Love นะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ ราคาที่ ห้า เอ็ม เลยนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะขายได้หรือเปล่า ต้องลองขายกันดูนะ ถัดไปเป็น Dragon Scale Spike นะครับ Flip นะครับผม ก็เพเป็นหน้านะ อันนี้ได้ DEX บวกสิบ INT บวกห้านะครับ ฝากคู่มือได้ เลือดยี่สิบแปดนะฮะ แล้วก็ตีบวกหกได้ เอ ที เค บวกสี่จุดห้า ตีบวกแปดได้เลือดอีกสิบ ร้อยแปดสิบ เลยนะฮะ แล้วก็ปลดล็อกได้เลือดอีก ยี่สิบสี่ นะครับ ราคาที่ สาม เอ็ม นะ อันนี้ก็ไปปลดเอา เอ ที เค ได้นะครับ เออ ที่เหลือก็จะเหมือนเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วใน เซิร์ฟนี้ผมแนะนำให้ใช้ Luna Clip แล้วกันนะฮะ โอเค ผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด like กด share นะก็กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผมซิลเกน สวัสดีครับ